วันนี้ไปเที่ยวกับเดอะแก๊งมา เดอะแก๊งก็มี พี่ออฟจุมพล พี่นิววี่ สุดน่ารัก เอ้า พี่ออฟจอยเฉย <laughs> นะครับ มีพี่ออฟจุม พี่นิววี่ พี่ที่น่ารักทั้งคู่นะครับ เอาจริงเพิ่ง เคยได้มาแบบเที่ยวเต็มๆกับ พี่เขาสองคนก็คือ เหมือนเป็นเขาเรียกว่า เป็นพ่อผมอีกสองคนได้ ถึงถึงแม้ว่าพี่เขาจะดูแบบว่า เฮฮาก็ตาม แต่ว่าพอ พอถึงเวลาที่เราต้องพึ่งคือ โอ้โห พี่เขาพึ่งได้จริงๆนะครับ น่ารักมาก แล้วก็มีน้องดัง มีฟอส แล้วก็มีชิมอน ซึ่งทั้งหมดก็จะโชว์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ทุกคน เราก็ไปแอบเที่ยวกันก่อน และแล้วเราก็ถึงโรงแรม <laughs> จะให้ผมเผาตรงนี้เลยไหมพี่ออฟ จะขึ้นมาด้วยกันไหม อยากขึ้นมาด้วยกันไหม น้องถามหาอยู่ไหน ไม่ใช่พี่บอย บอยต้วน ผม ก่อน Live ผมบอก ซีแล้วว่าเดี๋ยวเฮียจะ Live นะ มาจอยไหมแต่ว่า ทุกคนซี ซีวิดีโอคอลมามันก็เลยกระตุก งง งงว่า บอกซีไปแล้วว่า Live อยู่ มาจอยได้นะ ถ้าว่าง อ๋อ ได้ข่าวว่าไม่ใช่ได้ข่าวได้ไปเห็นมา ผมไม่ได้งอนกันทริปนี้เราไม่ได้งอนกันเลย แต่ว่ามันแค่ไม่ได้เจอกัน นะครับ มันแค่ไม่ได้เจอกันแค่นั้น ได้ยินเสียงไหม ใครได้ยินเสียงช่วยตอบหน่อย ใครได้ยินเสียงช่วยผมตอบหน่อย ได้ยินไหมครับ เอ้า ได้ยินไหม ฮัลโหล โอเค เมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่ เมื่อกี้ซีวิดีโอคอลมาแล้วเครื่องมันเลยกระตุก ใช่ เมื่อกี้คือก่อนจะ Live บอกซีแล้วว่า เอ้ย เดี๋ยวจะ Live นะ ถ้าว่างก็มาจอย เพราะว่าน้องเพิ่งโชว์เสร็จกำลังแบบไปกินข้งกินข้าวอยู่กับแก๊งวันนี้ที่โชว์เสร็จ อะไรอย่างนี้ เราก็อ่ะ ถ้าไหวก็โทรมา แต่ว่าเมื่อกี้วิดีโอคอลมาก็เลยงงว่า เอ้า ก็รู้อยู่ เอ้า แล้วซี ไลน์มาผมต้องทำยังไงเดี๋ยวพอเข้าไปตอบไลน์ซีก็จะกระตุกอีก บอกผู้จัดการไปแล้วนะว่า เราจะ Live ไปบอกซีด้วย ไม่รู้ว่าชีบอกหรือยัง ฮัลโหล ถึงไหนแล้ววะเมื่อกี้ ลืมแหละ ช็อต อ่ะ ถึงไหนแล้ว ถึงโชว์ วันที่สอง ไปเที่ยวอ๋อ เอาซีมาแล้วจะเล่าทริปวันนี้ซะหน่อยแต่ซีมาแล้วทำไงดี ลบไปหมด เดี๋ยวจะรู้ว่าเราไปทำอะไรมาบ้าง เอ่อ view request view request ทำยังไงวะดูตรงไหนวะ เฮ้ย view request เอ้า โอเคขอบคุณมากถึงเรื่องนี้ไม่ได้งอนกันใช่ ผม ไม่ได้งอนอะไรกับซีถูกไหมซีพิมพ์มา เราไม่ได้งอนกัน แต่คือ เราแค่ไม่ได้เจอกัน ครับพี่ไอซ์ตอนนี้เหงาครับถูกต้องครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องรีบไปนอนแล้ววันนี้ก็ คือผมรีบมา Live ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดขายบัตรสิบโมงเช้าของประเทศไทยแต่ว่าช่วงนั้นผมน่าจะซ้อมอยู่ผมก็เลยจะมา อวยพรใช่แต่วันนี้เราไม่ได้งอนกันไม่ได้ไม่ใช่วันนี้เมื่อวานเราก็ไม่ได้งอนกันใครเข้ามาเลย Live อยู่ Live อยู่นะฟอสบอกบอกทุกคนว่ากูไม่ได้งอนซีนะ
ไม่มี
เออเราแค่ไม่ได้เจอกันถูกไหมฟอสก็แทบไม่ได้เจอบุ๊กเลย
ใช่ yeah
ถูกป่ะ
yes sir
ใช่เราแค่ไม่ได้เจอกันครับทุกคนใจเย็นๆนะ
yeah
เออแต่ว่าเรายังรักกันเหมือนเดิมนะครับถูกไหมครับ
yo วันนี้มันเป็นอันนี้คือกรุ๊ปใช่ครับถูกต้องแล้วว่าวันนี้มันเป็นกรุ๊ปเต้นกรุ๊ปเต้นเขาก็ไปซ้อมเขาซ้อมเสร็จเขาไปเที่ยวกันต่อ
ใช่
นี่กรุ๊ปชิลไม่มีอะไรทำก็
เอ้าแล้วไอ้บุ๊กมา
เอ้าไลฟ์ต่อพี่
ก็เพิ่งเจอกันเมื่อกี้ไง
แล้วเมื่อกี้กูเพิ่งบอกว่าฟอสก็ไม่ได้เจอบุ๊ก
ก็ดีเพิ่งมาเจอที่โรงแรม
เจอเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเขาคนอื่นเขาก็เข้าใจผิดว่ากูไม่เจอซีแล้วคนอื่นเขาบอกว่าเดี๋ยวกูงอนซีอีก
ไม่มีไม่มีไม่งอนไม่เจอเฉย
อ้าว
ถูกไหม
ไม่ไงจะนี่ผม
ผมไม่ได้ กูงอนซีไหมกู
ผมเจอ
ทำไมเขา
ไม่
ไม่ได้งอนซีถูก
เขาเขา
ไม่มีใครงอน
ไหม
เขาบอกว่าพี่จิมงอนซีเหรอซีงอน
ใครครับ
เออในทวิตเตอร์คนดูว่า
พี่จิมเหรอ
นี่ทั้งวัน
กูกับซีงอนกัน
ทั้งวันนี้ผมก็เจอดังเมื่อกี้เลย
ไม่
เอ้า
เวลามันเวลามันไม่ตรงกัน
เอ้า
เออ
ใช่
ยังไงอ่ะ
ไม่คือ ทุกคนมันซ้อมไม่เหมือนกัน เวลามันไม่ตรงกัน
ใช่ใช่นะครับ
บางคนว่างบางคนไม่ว่าง
ใช่เห็นไหมมีคนพิมพ์ว่าเรายังรักกันเหมือนเดิมถูกไหม
ใช่
อืมใช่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 
ใช่
จุงบุ๊กว่ะ
จุง
ไอ้ฟอนมาเคลียร์แล้ว
จิน จินจินเวอร์
จุงบุก
จิ้นจิ้น
จินเกินจินเกิน
แล้วเป็นอะไรฟอสดังเหรอ
จุงบุกฟอสดัง
จิ้น จิ้นเกิน
ไม่ครับยังเป็นยังเป็นฟอสบุ๊กอยู่นะครับแล้วก็จุงดังนะฮะ
นี่
ดีอยู่แล้ว
เย้ เดี๋ยวพี่ละ
<laughs> แล้วคืออะไรคือผมลืมล็อกห้องเหรอทุกคนเลยแบบเดินเข้ามาได้เลยโอเค
โอ้พี่เปิดให้เข้าเลยแหละ
โอเคโอเค
เปิดแบบต้อนรับมาก
ของใคร
ของพี่จิ๊บเลยเดี๋ยวกูไปแล้ว ไปแบบ
ขโมยโกยะแล้วนะพี่
ขโมยเหรอ ไม่พี่จิมมีสีแดงอีกอันนี่ใช่ป่ะ
ไหนวะแกไม่ได้เอามาแกน่าจะเอาใบนี้มาใบเดียว
แล้วพี่จิมได้สีเขียวมาป่ะ
ฮะ
อย่าไปบอกพี่จิมบอกจะซื้อไม่ใช่
ไม่ไม่ได้เพราะว่ามันมันต่อแถวนานเกินก็เลยไม่ได้ต่อ
ต่อแถวสิบห้าที
ก็เลยไปได้อย่างอื่นมาแทน
หมอจะเมา
พี่พี่ไปตัดผมมา
ไอ้ฟอส
เล็งมานานละ
หมอ
ที่ที่ญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ใช่จากที่ไทย
โคตรหนักเลยว่าได้ถือไปเนี่ย
เหมือนตัดที่ญี่ปุ่นเลย
นะ
สั้นไปเนาะ
โคตรหนัก
เดี๋ยวรอลงรูปเดี๋ยวลองรูปเดี๋ยวเก็ตเลยเรื่องราววันนี้
เออ ฮะ
ลองแล้ว
ไปขนของ
อ่ะ
ไปคนของ
อ้าวไปแล้วเหรอ
ใช่
ไปไหนกันนะ
ไปแล้ว
อย่าลืมนะครับวันที่สามสิบมีนามาดู Last Twilight กันเยอะๆนะ
ไม่มึงบอกพรุ่งนี้ขายบัตรก่อน
อ๋อพรุ่งนี้ขายบัตรนะครับผมใครซื้อก็กำไรครับคืนความสุขให้ประชาชน
ฮะ จริงเหรอ
พรุ่งนี้ขายบัตรนิวดอน
คอนเสิร์ต Last Twilight
เอาพวกนี้
Last Twilight
อ๋ออ๋อ
อวยพรหน่อยครับน้องนะ น้องน้องมองมักมังหน้า
สู้สู้สู้ครับขอให้ขอให้แบบบัตรโซอจนต้องทำรอบที่สองรอบที่สามเลย
น้องมาร์กหน้า
เย่
เอ
เอ
ขอให้
อ
อ
ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะครับ
ขอให้บิน
ครับ
เออ
บินฉ่ำครับผมใคร
แล้ว
ขอให้บิน
กดบัตร
จำ
inter fan บินบินมาดูเลยเยอะๆเออเขา
อ่า
เอ
go inter แล้วพี่ผม
อ
จนต้องแบบ
แล้วน้องน้องจะมาดูพวกพี่ไหมครับ
อะไรนะครับ
น้องจะมาดูพวกพี่ไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับเดี๋ยว
โมหน้า ว่างอยู่แล้ว
อ้าวพูดแล้วนะ
วันไหนวันไหนนะวันไหน
พูดแล้วนะ
สามสิบ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกพ่อแจ็คให้
พี่พี่ชวนมาดิพี่ชวนมา
ไม่
เฮ้ยไม่
เอ้ย
พี่จิมให้บัตรฟรีไหมอ่ะพี่จิมให้บัตรฟรีไหม
ชวนขึ้นเหรอ ชวนขึ้นใช่ไหม
เออชวนขึ้นไปเลยพี่
เฮ้ย
อี
พี่จิมให้บัตรฟรีไหม
ให้ดิ เดี๋ยวกูไม่ได้ให้พี่ถาให้
อ๋อวันนี้ไม่ให้วันนี้ไม่
เออ
ไม่ได้ให้พี่ถาให้นะ
ให้
เอาจริงพี่ไม่หาเดี๋ยวผมก็ซื้อบัตรไปดูพี่
เฮ้ย
เออมีบัตรเท่าไหร่แพงสุดเท่าไหร่
นี่
ไม่รู้
ขอหน้าสุดเลยได้ไหมพี่จิมขอหน้าสุด
เจ็บปะหน้า แบบภาพสุดฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหน้าสุดเลย
อ่าอันนี้ปูไว้แล้วนะไม่ต้องให้บัตรฟรีนะ
หน้าสุดคือให้ขึ้นไปบนเวทีไปยืนข้างหน้าเลย
ต้องซื้อนะต้องซื้อ
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือ
ซื้อ อันนี้คืออะไรเนี่ย
มิ
อันนี้เฮ้ยเฮ้ยมิจฉา
ขโมยขโมยของ
ไอ้ฟอนต์เอาไปเก็บ
มิจฉา
เฮ้ยอันนี้อันนี้มิจฉา
ก่อน
มิจฉา
ว่ะ
รักอ่ะ
ขอขอใบหนึ่งขอใบหนึ่ง
อ่าแบ่งแบ่งกันกวางนี้ก็ได้อันนี้จริง
โอเคโอเค
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้หมดไปเยอะอันนี้หมดไปเยอะ
เพิ่งซื้อมาใหม่อันเนี้ย
นี่เราจะ tie-in กันเหรอ
อันนี้ด้วยอันอันนี้ของพี่จิมป่ะครับ
ไทยอินเหรอ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ของลับอันนี้ของลับ
อันนี้
อ๋อของเรา
บอกไม่ได้
อ๋อ โอเค
อันนี้บอกไม่ได้อันนี้ของลับ
อ๋อ
อ๋อ โอ้ยโอ้ยน่ารักอ่ะ
เอ้ยขอดูหน่อยดิแม่งรักแค่ไหนวะ
เฮ้ย
กดบัตรนะครับพรุ่งนี้กดบัตร
ไหนดูหน่อย เฮ้ย
เฮ้ยอย่านะอย่าเข้าเฟรมนะเอ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไปดีกว่าไปละ
ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปละบ๊าย
บ๊ายบายครับ
บ๊าย
บายบ๊าย
บ๊ายบาย
บาย
บาย
Enjoy ครับ
ผมเนี่ยแหละผมเนี่ยแหละบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายครับ
พี่จิมอันนี้ขอได้ไหมครับอันอันนี้ขอได้ไหมพี่จิมอันนี้ขอได้ไหม
ขอให้กดบัตรได้นะครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บ ฮะ
อันนี้อันนี้ขอ
เอาได้เอาไปเลยถุง
จริงปะเนี่ย
เอาไปเลยถุง
เฮ้ย
บ๊ายบายพี่จิมฝันดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายหมอ
<laughs>